หนึ่งสองสาม ครับผม
ไปอย่างเดียวเลยครับ
เดี๋ยวฝั่งยังไม่ได้ลง
นี่แหละผมมาไซส์นี้แหละไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ ไม่ค่อยได้ครบทุกตัวเท่าไหร่
แต่เขาเล่นประกาศตัวนี้
เอ้าผู้เลี้ยงนี่ก็ต้องเอามือคนคนคนมึงก่อนนี่ครับ
ว่า
แมน
คนเลี้ยงมันเล่นคนเลี้ยงสินะ
อย่าให้เขาตกใจครับ คือการจับหนูอย่าจับอย่างนี้อย่าจับลงมาต่ำครับ เวลาเขาจะงูหัวเราสะบัดไม่ได้ ต้องจับไกลที่สุดครับ แต่อย่าจับไปปลายอย่างเงี้ย ประมาณเนี้ยพอดี ครับประเดิมเลยครับ ประเดิมเลยครับผมไปปลายนิดนึงครับผมนั่นแหละครับผมหนูไม่ดูครับไม่ตกใจเท่าไหร่ หัวไหนก็ได้ครับโอเคครับผม มาถ่ายรูปกัน
กดติดตามและกดรูปกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของหนูนาอเล็กฟาร์ม
สวัสดีครับนะครับ มื้อนี้นะครับเนาะมาพอกับหนูนาเล็กฟาร์มขอนแก่นนะครับเนาะมื้อนี้มา ทรงอยู่นะครับอำเภอหนองยาไซนะครับเนาะจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับเนาะกาสิพาไปสอบถามเจ้าของฟาร์มกันนะครับเนาะว่ามีประมาณจักบอนะครับ แต่ว่าโรงเรียนเพิ่นอาจจะใส่ได้ประมาณ700-800บ่อนะครับเนาะแต่ว่าผมกับพูดภาษากลางไม่ค่อยชัดปานใดนะครับตกจังน้อยนะครับเนาะเดี๋ยวไปพูดคุยกับเจ้าของฟาร์มกันนะครับเนาะว่าเฮาอยู่ไสนะครับตอนนี้เนาะ
อันนี้พี่ชื่อเคยนะครับ
พี่เคยครับผมตอนนี้เราอยู่ไหนกันครับ
ครับเคย ตอนนี้อยู่ที่อำเภอหนองยาไซอยู่สุพรรณบุรีครับ
อยู่บ้านอะไรครับผม มันมีหมู่บ้านยังครับ
ตอนนี้
ใกล้ๆหมู่บ้านอะไรครับผม
จะเป็นหมู่บ้านหนองโกครับบ้านหนองโก
หมู่บ้านหนองโกครับผมตำบลเหรอครับ
ครับ ตำบลหนองโกครับ
ตำบลหนองโกนะครับอำเภอหนองยะไซนะครับ
ครับ ครับ
จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับผม
ครับ
ตอนนี้เรามีฝั่งนี้มีประมาณกี่บ่อครับเนี่ย
ถ้าฝั่งนี้ก็ประมาณเกือบ400บ่อแล้วครับฝั่งนี้
เกือบ 400บ่อเนาะ
ใช่ครับ
ก็คือ เป้าหมายก็คือทำประมาณสัก800หรือ1,000บ่อเนาะประมาณนั้นเนาะ
ใช่ครับ 800 ถึง 900บ่อ
ประมาณนั้นนะครับ แล้วนะครับ พี่เลี้ยงนานยังเนี่ย
ตอนแรกเลี้ยงมาได้เกือบปีครับ
เลี้ยงเกือบปีนะครับ
ใช่ครับ
ก็คือเลี้ยงเก็บปีเนี่ย พี่เลี้ยงประมาณกี่บ่อครับ ก็คือเริ่มต้นเริ่มแรกครับผม
เริ่มแรกประมาณ70บ่อครับ
70บ่อ
แต่เลี้ยงอยู่อีกคนละที่นะ
อ๋อ ก็คือ
ใช่ครับ
เลี้ยงอยู่ที่ไหนนะครับอ่างทองใช่ไหม
ตอนนั้นอยู่อ่างทองใช่ใช่ครับ
เลี้ยงอ่างทองก็คือย้ายไปฝั่งนี้เนาะ
ใช่ครับ
ก็ลงทุนเพิ่มนะครับ จาก70บ่อพี่เลี้ยงนานไหมเนี่ย70บ่อเนี่ย
70บ่อเลี้ยงประมาณ4-5 เดือนครับ
ก็คือซื้อพ่อแม่พันธุ์มาเลี้ยงประมาณ70บ่อเลี้ยงประมาณ 4-5 เดือนว่าอาจจะเลี้ยงได้ไหมจะไปรอดไหมเนาะเลี้ยงประมาณนั้นเราก็
ใช่ครับ ใช่ครับ พอเลี้ยงแล้วมัน
ครับผม
มีตลาดเห็นว่าช่องทางมันดีก็เลยคิดว่าลงทุนทำ
ลงทุนเพิ่ม <laughs> เพิ่มมากเลยเพราะว่า
ใช่ <laughs> ใช่
ดูโรงเรียนฝั่งนี้ก่อนเนาะโรงเรียนฝั่งนี้เนาะฝั่งนี้นะครับแล้วก็มีข้างหลังที่ยังไม่ทำนะครับเดี๋ยวแพนกล้องไปดูนะครับ นะครับก็คือนะครับโรงเรือนนะครับก็ลงทุนสูงพอสมควรนะประมาณหลักห้า
ใช่
ประมาณ500,000 กว่าบาทเนาะก็อันนี้ก็คือจะทำเป็นธุรกิจจริงๆนะครับก็คือเลี้ยงหนูทั้งขายเนื้อทั้งขายพันธุ์อะไรประมาณนี้เนาะ
ใช่ใช่ครับ
ก็เลยลงเยอะนะครับแล้วบ่อเราเนี่ยความสูงประมาณเท่าไหร่ครับ
บ่อ
ครับ บ่อนี่
ความสูงใช้เป็นรองซีเมนต์ขนาด80สองชั้น
อ๋อก็ นี่นะครับก็คือนะครับแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันนะครับอันนี้ก็คือรองซีเมนต์นะครับขนาด80 คูณ 50นะครับ 2ชั้น
อ่า ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
วางเทิร์นกันอะไรประมาณนี้เนาะก็คือบางพื้นที่มันมีใหญ่กว่านี้อะไรประมาณนี้เราใช้ประมาณนี้เนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ฝั่งนู้นแหละครับฝั่งนู้นที่เห็นสุดตาเนี่ยประมาณล็อกละเท่าไหร่ครับกี่ร้อยบ่อ
ฝั่งนู้นก็ถ้าเป็นล็อกละ77บ่อครับก็ใช่ครับ
ล็อกละ 77ก็คือล็อกฝั่งนี้อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับล็อกสุดเนี้ยล็อกละ 77บ่อ
อ๋ อ เยอะพอสมควรนะครับเยอะพอสมควรใครที่อยากจะได้พ่อแม่พันธุ์ก็ลองสอบถามดูเนาะ
ใช่ครับ
เดี๋ยว ผมจะพาให้ไปดูข้างในบ่อนะครับว่าทำยังไงเนาะ เราเดินไปดูฝั่งนู้นนะครับแรกๆนู้นเนาะ นะครับอันนี้มาดูนะครับการทำบ่อก็คือก่อนเริ่มแรกนะครับก็คือเราทำโรงเรือนเสร็จใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วเราก็เทพื้นเนาะ
ใช่ครับ
พอจำได้ไหมครับว่าเสาประมาณกี่ต้นเนี่ย
<laughs> จำไม่ได้ครับ
เสาเกือบ50ต้นเนาะเสาเกือบ50ต้นความยาวแล้วน่าจะช่องละประมาณ5เมตร 6เมตรเนาะ
อ่า ใช่ครับ
กว้างเหมือนกันนะครับ <laughs> เจ้าของก็จำไม่ได้นะครับก็ สุดลูกหูลูกตานะครับก็ประมาณนะครับ4เมตรก็น่าความยาวน่าจะประมาณสัก70เมตรเนาะ70-80เมตรเนาะโรงเรือนเราเนาะความกว้างก็น่าจะอยู่ประมาณ12เมตรนะครับสำห
อ่าใช่
รับพื้นที่โรงเรือนนะครับแล้วก็พื้นนี่ก็คือเราเทก่อนแล้วเอาฝามาตั้งเนาะ
ใช่ครับ
ก็คือเราไม่ได้เทฝาที่ ในบ่อเนาะ มาดูที่บ่อนะครับ เราจะใช้เป็นจุกน้ำอัตโนมัติเนาะจะใช้เป็นจุกน้ำอัตโนมัติก็คือจะเดินสายด้านข้างเนาะเดี๋ยวพี่ขยับมานิดนึงขยับมานิดนึงเนาะ อย่างนี้นะครับเนาะก็คือเป็นจุกน้ำอัตโนมัติก็คือมาจากถังก็คืออยู่ตรงนี้ ผมถอดน้ำออกนะครับก็คือถังอยู่ตรงนี้มีวาล์วเป็นเมนหยักนะครับเป็นเมนหลักอยู่ตรงนี้เนาะก็คือมีถังใหญ่ถังหนึ่งนะครับควบคุมประมาณ อันนี้กี่บ่อประมาณ เกือบ
ก็ถ้าถังหนึ่งจะใช้ประมาณ77นะพี่ต่อล็อกขัดต่อล็อก
ถังหนึ่ง ต่อล็อกเนาะคือประมาณ77เนาะ
ใช่ ใช่ครับ
ก็คือต่อมานะครับก็คือถังหนึ่งนะครับเข้าทุกบ่อเนาะ
ใช่ครับ
เข้าทุกบ่อก็คือเดินระบบน้ำเข้าทุกบ่อก็คือ เติมแค่ถังเดียวนะครับควบคุม77ประมาณ77หรือ77 บ่อนะครับก็คือมันจะลดระยะเวลาในการทำงานของเราด้วยในการเติมน้ำเนาะแล้วมาดูข้างในนะครับมาดูข้างในบ่อเนาะทุกบ่อเหมือนกันหมดไหมครับ
เจ็ดครับประมาณ เหมือนกัน
ทุกบ่อเหมือนกันหมดก็คือระบบน้ำทิ้งนะครับระบบน้ำทิ้งก็คือ เป็นท่อใยหิน
อ่าครับ
ขนาดพี่จำได้ไหม
ขนาด
10 นิ้ว
น่าจะ
ขนาดประมาณสัก10 นิ้วเรามาตัดครึ่ง
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ใส่จุกน้ำอัตโนมัตินะครับแล้วก็มีการกัดสแตนเลสนะครับจุกน้ำอัตโนมัติก็คือเราไม่ต้องเติมนะครับหนูจะกินหนูจะเติมน้ำ อัตโนมัติเลยนะครับแล้วก็กันกัดสแตนเลสมาดูข้างหลังนะครับข้างหลังก็คือ อันนี้เพิ่งลงบ่อใหม่เนาะมันก็อาจจะรกสักนิดนึงครับผมก็คือมี3ทางนะครับแล้วก็มีตัวยึดเนาะเวลาจุกมีปัญหานะครับจุกมีปัญหาก็คือเราถอดตัวยึดออกนะครับตัวยึดจุกน้ำออกแล้วก็เปลี่ยนได้เลยเปลี่ยนได้ง่ายไม่ถึง1 นาทีเนาะไม่โบกปูนอะไรประมาณนี้ไม่ได้โบกปูนนะครับส่วนในบ่อนะครับในบ่อมาดูในบ่อเนาะ ในบ่อก็ ไม่มีอะไรมากนะครับเราเทพื้นก่อนนะครับแล้วเราก็มาตั้งบ่อแต่เราก็คือทำที่บังคับน้ำนะครับไม่ให้น้ำเข้าในบ่อเนาะให้มันออกไปฝั่งนอกนะครับแต่อาจจะเทเพิ่มนะครับในบ่อเทเพิ่มตรงนั้นเนาะ
ใช่ครับ ก็ฉาบหน่อยหนึ่ง
ไม่รู้แล้วนะครับเอาหัวตะมาลงนะครับเนาะอาจจะตื้นจังน้อยนะครับเนาะนี่เนาะนี่เนาะ นะครับเนาะ อันนี้นะครับถ้าใครอยากได้พ่อแม่พันธุ์เนาะใครอยากได้พ่อแม่พันธุ์อยากจะแบ่งพ่อแม่พันธุ์ก็ เข้ามาดูได้นะครับเข้ามาดูได้ในบ่อนะครับก็จะมีคร่าวๆประมาณนี้เนาะในบ่อก็คือจะมีคร่าวๆก็คือ เป็นแนวทางเอาไปปรับใช้นะครับสำหรับใครที่จะทำใหม่นะครับส่วนฝาบ่อนะครับฝาบ่อผมจะให้ดูฝาบ่อนะครับก็คือเป็นฝาขนาดประมาณ6 มิลใช่ไหมพี่
ครับ
ถ้าผมจำไม่ผิดเนาะ6 มิลครับนี่นะ6 มิลนะครับจะวางในรูปแบบ นี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันนะครับจะวางในรูปแบบนี้
เพราะเราจะเปิดเราก็ไอ้นี่หน่อย
แล้วก็ไม่ได้ใส่ตะแกรงนะครับความร้อนจาก จะเป็นสารไทยก็ช่างจากความร้อนจากพระอาทิตย์ก็ช่างเราไม่ได้ใส่ตะแกรงเพิ่มแต่เราจะเปิดในรูปแบบนี้เนาะ
ใช่
ก็คือ
เปิดเลย
มันง่ายในการจัดการนะครับ
ใช่
บางคนคือต้องมาตัดใส่ลวดอีกใส่ตะแกรงอีกก็คือต้นทุนมันเพิ่มไปอีกระยะเวลาที่เสียไปอีกเนาะ
อ่า มันใช่ใช่ครับ
<laughs> แต่ตรงนี้ก็คือไม่ตัดนะครับฝั่งนู้นจะเห็นนะครับเดี๋ยวแพรไปดูฝั่งนู้นเนาะ ฝั่งนู้นเกือบทุกบ่อนะครับที่เขาเรียกว่าอะไร เปิดไว้
ใช่ครับเราจะ
เปิดไว้นิดนึง
เปิดให้อากาศเข้าครับ
เปิดให้อากาศออกนิดนึงคือบางคนก็คือปิดสนิทเลยนะครับก็คือความร้อนในบ่อมันละอุอะไรประมาณนี้มันไม่มีที่จะให้ลมไปนะครับก็เลยต้องเปิดระบายสักนิดนึงไม่ต้องตัดตะแกรงเพิ่มเนาะ
ใช่
มันก็ลดต้นทุนเราไปอีกเนาะ แล้วก็จะมีเครื่องหมายแต่ละล็อกเนาะอันนี้ มันเริ่มยังไงครับนี่เริ่มก็คือ
เริ่มจากฝั่งนู้นครับ
เริ่มจากฝั่งนู้นเนาะ
ใช่ครับตอนนี้เราจะนับหนึ่งอันนี้ชุดใหม่ไงเราจะเขียนเบอร์ใหม่มาใหม่
ก็คือหนึ่ง อ๋อ ครับผม 1 ถึง 6แล้วก็ไปอย่างนี้ก็คือล็อกนี้ประมาณ70กว่าบ่อ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ล็อกนั้นก็คือประมาณ70กว่าบ่อมันเป็นล็อกเป็นโซนไป
ใช่ครับ
เราไม่ได้บวกว่า บ่อนี้หนึ่งล็อกนั้นไป100ไปนั้นไม่ได้บวกเนาะคิดเป็นล็อกเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับผมก็เป็นแนวทางนะครับก็เป็นแนวทางส่วนตัดนะครับแล้วแต่คนจะตัดเนาะของพี่ก็คือตัดอันนี้เป็นแผ่น เต็มไหมนี่ครับเหมือนก็ซื้อมาประมาณความกว้าง
แผ่นเต็มครับ
ใหญ่เลย
เป็นแผ่นยาวแผ่นใหญ่เลยครับแล้วก็มาตัดสี่เหลี่ยมแล้วก็ตัดฉากเอาตอนนี้
เป็นใหญ่เลย ก็คือ ครับผม ก็คือแผ่นกว้างน่าจะประมาณ80 คูณ 140เนาะแล้วก็มาตัดเป็นซีกประมาณนี้นะครับแนะนำเพิ่มเติมนะครับใครที่เอาฝาเนาะ ผมแนะนำให้ใช้ประมาณ6 มิลขึ้นนะครับอย่าไปใช้4 มิลไม่ใช่อะไรหรอกครับเวลาหลุดตกลงมาเนี่ยหักง่ายแตกง่าย
ใช่เมื่อก่อนเคยใช้บางวันนี้
ใช่ครับ
มันหักแบบ
ใช่ไหมมันหลุดมือ
หักแล้วเปลี่ยนบ่อยมากเลยใช่
เปลี่ยนบ่อยมากก็คือถ้าเราใช้6 มิลมันอาจจะจบแบบไหนคือเราเลี้ยง10 ปี 20 ปี
มันจะ
มันอาจจะอยู่กับเราไปถึง
อยู่เราไปนานเลย
ขนาดนั้นเพราะว่ามันมีความหนาเนาะแต่ก็มีต้นทุนขึ้นมานิดนึงแต่ละพื้นที่มันก็ไม่เหมือนกันเนาะแต่ก็คือเอาคุณภาพไว้ดีกว่าเนาะ
ครับ ใช่
คุณภาพไว้ดีกว่าก็คือเปิดเวลาเปิดอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
คือบางคนนะครับ ไปใส่อะไรล่ะเขาเรียก บานพับเนาะ
อ๋อ
หรือลวดนะครับมันอาจจะเกะกะหรือว่าเปิดยากเนาะต้นทุนมันก็เพิ่มขึ้นไปอีกเนาะ
ใช่
อันนี้ก็คือมันต้นทุนมันก็ไม่เท่าไหร่นะครับฝาบ่อเนี่ยต้นทุนไม่ถึง100อาจจะประมาณสัก50 บาทเนาะแต่ถ้าไปใส่บานพับก็คือมันมีอีก5 บาท 10 บาทต่อละชิ้นอะไรประมาณนี้เราเปิดไปอย่างนี้ได้เลยนะครับหรือเปิดไปอย่างนี้เนาะ
หรือมันก็เลื่อนขึ้นอย่างนี้ได้เลย
เลื่อนขึ้นอย่างนี้เนาะโอเคนะครับอันนี้เป็นแนวทางเนาะ
ใช่
ครับ แล้วก็มาดูไปเรื่อยๆนะครับก็คือจะพาดูแล้วก็มี ที่ให้อาหารเนาะที่ให้อาหารสลับเดี๋ยวผมมาให้ดูนะครับ อันนี้ยังไม่ใส่เดี๋ยวดูอันนี้มั้งอันนี้มียัง อันนี้ยังไม่มีเปิดดูหาสักนิดนึงครับ นี่ที่ให้อาหาร นะครับ นี่นะครับฝั่งนี้เนาะอันนี้อนุลงไม้เด้อครับเด้อ อันนี้เป็นที่ให้อาหารก็คือเป็นท่อใยหินนะครับ
ครับ
ขนาดน่าจะประมาณ8 นิ้วเนาะประมาณ8 นิ้วก็คือตัด ประมาณสักน่าจะ8 เซนหรือ10 เซนนี่แหละผมก็ไม่แน่ใจเนาะ
อ่า ประมาณ10 เซน
ประมาณ10 เซนนะครับเนาะก็คือใส่อย่างนี้เลยก็คือลดต้นทุนนะครับท่อหนึ่งอาจจะ100 กว่าบาทนะครับแต่ก็ได้ประมาณ 10-20 อัน
ใช่ครับ
ดีกว่าเราจะไปซื้อนะครับอันละ30อันละ20 บาทนะครับเราเอามาประยุกต์ใช้เราเอา adapt ใช้นะครับเนาะมี800บ่อไปซื้ออะไร20 บาทมันก็
โอ้โห ไม่ไหวครับ
บานนะครับราคาบานเนาะแต่ถ้าเราซื้อ
ใช่
ท่อใบละ100นะครับ100 กว่าบาท200เนี่ยมาตัดได้20 30เรามีหลายร้อยบ่อเนี่ยเกือบพันบ่ออย่างเงี้ยมันก็ลดต้นทุนลงมาเนาะบางคนก็คือไขว่คว้าไงครับไขว่คว้าที่จะซื้อมาใช้นะครับแต่ก็คืออันนี้ให้เป็นแนวทางนะครับเราเอามาปรับใช้ได้เลยนะครับก็คือเทพื้นเข้าไปนิดนึงเทปูนเข้าไปนิดนึงเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
มันก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ
ใช่ครับ
ทนกว่าด้วยเพราะว่าอันนี้มันเป็นท่อใยหินนะครับที่เขาเห็นใช้ก็คือเป็นแค่ดินปั้นแล้วก็อบเฉยๆเนาะ
อันนี้ก็อ่าใช่
อะไรลักษณะแบบนี้เนาะ ครับผมนะครับ ขยับมานิดนึงครับขยับมาตรงนู้นนิดนึงเนาะ โลงตรงนั้นเนี่ยพี่เผื่อไว้ทำไมครับพี่
ตรงไหนตรงล็อกกลาง
ล็อกกลางครับผม
ไว้วางของ
อ๋อครับผม
ของวางอาหารอะไรเงี้ย
ครับผมก็คือมัน อันนี้เรามาทำใหม่เราย้ายมาอยู่ตรงนี้เนาะ ยังไม่มีโรงเรือนยังไม่มีอะไรที่จะไปเก็บอาหารนะครับเราก็เผื่อไว้นิดนึงนะครับ แต่ไม่แน่เหมือนกันนะครับอาจจะทำใหม่แล้วก็ใส่บ่อลงไปนะครับ ก็คือตอนนี้นะครับใครอยากจะใครอยู่แถวสุพรรณนะครับ สิงห์บุรีลพบุรีอะไรก็ช่างนะครับ แถวโซนภาคกลางนะครับ อยากจะมาดูฟาร์มมาตรฐานนะครับฟาร์มใหญ่ ก็คือเข้ามาดูได้นะครับ ดูแต่บ่อเนาะจัดการกี่คนครับเนี่ยดูแลกันกี่คนเนี่ย
ประมาณ3 คน
ประมาณ 3คนเนาะให้อาหารอะไรจัดการแต่ละครั้งเนาะแต่ละวันเนาะประมาณ3คน
ครับ 3 คน
ที่จะช่วยกันเนาะ
ครับ
ในลักษณะแบบนี้นะครับนะครับ แล้วถ้านะครับเราอยากจะเข้ามาเนี่ย เราจะติดต่อได้ช่องทางไหนบ้างครับผม
ก็ตอนนี้เราก็มีเพจของเรานะครับชื่อ
ครับผม
Family Farm ฟาร์มหนูพุกสุพรรณบุรีนะครับ สามารถเข้ามาติดต่อสอบถาม
ครับผม
ซื้อหนูเนื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อะไรได้หมดเลยครับ
ครับผม ครับผมก็คือมีเพจนะครับ
ใช่ครับ
Family Farm นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นให้นะเดี๋ยวผมหาก่อนนะครับ
ใช่ครับ ครับ
มีเพจนะครับก็คือหนูเนื้อนะครับ ก็มาสอบถามราคาพ่อแม่พันธุ์ก็มาสอบถามราคานะครับ ขึ้นลงตามฤดูกาลนะครับ ก็คือคุยกันได้นะครับ ผมบอกว่ามีหนูเป็นพันเกือบพันบ่อเงี้ย800บ่อเงี้ยก็คือหนูเยอะอยู่แล้วนะครับ เราคุยกันได้เราอยากต้องการพ่อแม่พันธุ์กี่ร้อยตัวนะครับ ก็คือเราผลิตให้กันได้นะครับ จากสั่งจองล่วงหน้าจะได้กี่พันตัวนะครับ ก็มาพูดคุยกันนะครับ ก็ดูบ่อไว้นะครับเนาะก็ดูบ่อไว้ เดี๋ยวยังไงต่อไปนะครับ ยิ่งจะมากกว่านี้นะครับ อันนี้ก็ ยัง รอบ่อนะครับเนาะ
ใช่ครับบอมาลงไม่ทัน
ทุนมีนะครับ ทุนมีแต่ก็คือการกำลังผลิตของโรงงานหรือผลิตของ
ใช่ครับ
บ่อนะครับ ยังไม่พร้อมเนาะอะไรลักษณะแบบนี้ แล้วเบอร์โทรเหรอครับผม
เบอร์โทรก็ติดต่อได้ที่เบอร์นะครับ 063-319-8543 ครับ
ครับผม
ครับ
063-319-8543 นะครับ พี่อะไรนะครับ
เคยครับ
พี่เคยนะครับ
ครับ
ฝากที่อยู่อีกครั้งหนึ่งครับ เราอยู่บ้าน
อยู่เป็นหมู่บ้านหนองโกครับ
หนองโกครับผมตำบล
ครับ ตำบล หนองโก
ครับผมบ้านหนองโกตำบลหนองโกครับผม
อำเภอหนองยาไซจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
ครับผมอำเภอหนองหญ้าไซนะครับ จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
ครับ
ถ้าใครอยากจะสนใจพ่อแม่พันธุ์หรืออยากจะเข้ามาดูงานนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาก่อนเนาะ
ครับ
พร้อมให้คำปรึกษานะครับ พร้อมให้คำแนะนำนะครับเนาะอยากจะมาดูงานใหญ่อยากมาดูงานช้าง ก็โทรเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมหนูนาเล็กฟาร์มกับพี่เคยนะครับจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเนาะก็
ครับ
ขอกล่าวคำว่านะครับ สวัสดีครับครับผมสวัสดีครับครับพี่ครับสวัสดีครับ
48
48,000นะครับเนาะ48,000นับก่อนเนาะครับเนาะนับก่อนเด้อ34,000หนึ่งสื่อขึ้นแต่ว่าพูดนะสี่หาพันเลยสี่หาหมื่นพูดนะ
ซื้อขึ้นกลับดิ
สื่อขึ้นกลับแม่พันไปข้าวเดียวหนึ่งไหม
จักเดือนละเนี่ยเขาเลี้ยงอยู่เลย
เพิ่นมา7 เดือนครับ
7 เดือนแต่
ดีบ่ดีบ่
อันนี้
ดีบ่ขึ้นบ่
ดีครับผู้เลี้ยงขึ้นคือขึ้น
ขึ้นนะ
ก็คือผมซื้อหนูได้หลายกำไรผมก็หลาย ผู้เลี้ยงได้หนูหลายกำไรก็มีจังซี่นะครับ ผม
อย่าเอาไปบ่หมดดีนะ
เรียกว่าไปว่าเมื่อนี่แย่ใจอยู่ครับแม่เอาไปว่าเมื่อ
แต่สด
ครับกาเราจะอยู่ประมาณสัก2 กงมั้งครับกงหนึ่งกงผมเหมือนพอดีไง
โกงหมดพอดีเลย
สามกงผม30 กงก็อยู่ประมาณ400ก็โต400ไป500โต
อ่ะแล้วก็กงกันอยู่นั่นสองกงบ่เห็น
มันใส่กันบ่ได้ไงครับ
โอ้
มันใส่ผมก็คือใส่มาพอดีมันถือว่าโตล้มย้ำเรียน
มันก็เลยที่แก
แมนแมนแมน
ลำบากโอเค
21,200คิดตรงกันนี่เนาะ ทายไปบ่ครับทายไปแน่ทายไปไปคิดไม่แน่บันฮอดบ้านจะได้คิดฮอดผมว่าไม่คิดว่าถึงตัวนี้ว่าได้โทรหาเนี่ยนะ
เท่ว่างวะ
แมนทายไปว่าได้โทรหาผมเนี่ยว่าคิดว่าถึงตัวนี้
โทรหาเราหาโทรหาโทรหาไง
พอได้บอกเพิ่นว่าเอาขายหนู
เป็นหลักฐานบ่
แมนเอาเพียมาเบื้องเนี่ยขายหนูวันแรกเนี่ยจะมา20,000ซื้อมาหมื่นกว่าบาทนึงแต่ว่าเนี่ยตัวแต่ว่าลงทุนเหมือนหลายกว่านั้นนี่แหละ
จักได้ยัง
นับเบิ่งเนาะครับเนาะนับเบิ่งก่อนเนาะอันนี้ครับนับเบิ่งก่อนเด้อ
จักได้
เอาแล้วก็มาเรานี่
หน้าเมา
นี่เจ้าของจะมาเนี่ย
โอ้ยผมก็มักแต่บอกนับเงินมานับนี่ไหมแต่ว่ายังเอาบ่คือเอา เอาอันนี้ทอนผม300นะครับเด้อ
มีเงินผ่อนบ่ได้
ผมบ่ทอนบ่ไปยังแต่20,000หมื่นคนกันเลย
ให้ทอนให้ยังให้ไปเลย
โอ้ยลดลงพ่อแม่ก็ได้ลดเดี๋ยวผมไปจัก200ก็ได้ครับผมมาไกลเนาะ อันนี้ทอน300นะครับเนาะ ครับผมเนาะครับถูกต้องกันเนาะวันนี้เอาคงขึ้นได้บัดที่นี่ ว่าได้ดีใจนะโอ้ยขายหนูเบื่องวันละ20,000พุ่นนะแต่ว่าได้ซะหน่อยคนลือคนซาได้ซะหน่อยครับ
ลงทุนอะไรก็สร้างมัน
นับมึงกับพ่อ10บ่ เพราะว่าผมดึงอันใดออกบุกหัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9แสดงว่านี่1 2 3 4 5 6 7นะครับเนาะเห็นบ่
เดี๋ยวก่อน
ไล่เบิ่งดูครับบ่มันหัวได้7นึงจะเฝ้าไป
ฮะ
ไล่เบิ่ง
อ๋อแม่นบ่
โอ้ย
2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17
เออนั่น
18
เอาครับ
600โอเค
ครับเนาะ
ทอน
ก็ต้องทอนเนาะ ผมคงเลย
กดติดตามและกดรูปกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของหนูนาอเล็กฟาร์ม